สวัสดีค่ะ ดิฉันศศินา ทูลพันธ์ ประธานคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองกลางดง พร้อมกับทีมงานนะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นบ่อปลานะคะ ที่ได้รับการสนับสนุนในการได้รับเงินทุนอุดหนุนขาดจากกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ เพื่อมาเป็นการต่อยอดเสริมสร้างอาชีพสร้างรายได้ และเป็นการให้คุณค่าทางอาหารนะคะ เป็นการเลี้ยงกระชังบก ก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มสมาชิกของในภาพตำบลนะคะ ภาพรวมภาพตำบลค่ะ ก็สวัสดีค่ะ ในฐานะคณะกรรมการขับเคลื่อนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ตอนนี้ก็เป็นวาระการประชุมประจำเดือน ก็จะมีข่าวแจ้งให้กับคณะกรรมการสตรีนะคะ ขับเคลื่อนเนี่ยให้ทราบ ก็ให้ทางเราอะช่วยกันประชาสัมพันธ์ในแต่ละหมู่อะให้รับสมาชิกใหม่เข้ามา ก็เป็นสตรีที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปนะคะ ให้สามารถมาสมัครพัฒนาบทบาทสตรีได้ จะได้มีสิทธิ์ในเรื่องขอกู้ไอ้เงินกองทุนหมุนเวียน หรือว่าเข้ากลุ่มของเงินอุดหนุนที่ว่าในกลุ่มสตรีเราได้นะคะ ก็ให้ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วย แล้วก็ใครที่ประสงค์สมาชิกที่เป็นสมาชิกแล้วเนี่ย ประสงค์ที่จะกู้เงินกองทุนหมุนเวียนก็ให้ทำโครงการเข้ามา ให้รวมกลุ่มกัน ให้ชี้แนะเขาดีๆ อ่ะ ให้เขาพิจารณาว่าในกลุ่มที่เขาจะเข้ามากู้เนี่ย ไว้ใจกันได้อะไรกันได้ แล้วก็ต้องมีการออมในกลุ่มกันด้วยนะคะ ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วย แล้วตอนนี้ก็ไปในเรื่องของเงินอุดหนุนปี 60 ก็จะมีเรื่องของไม้กวาดนะคะ พี่อูดเป็นไงบ้างคะ
โอ้ ของเราขายดีมากเลย ตอนนี้กำลังทำอยู่เรื่อยๆ ต่อยอดไปเรื่อยๆ จ้ะ
อ๋อ แล้วมีปัญหาอะไรบ้างไหม
ไม่มีค่ะ เพราะว่าในกลุ่มเราสามัคคีกันค่ะ
แล้วก็เรื่องวัสดุหาง่ายไหมคะ
จ้ะ แต่ตอนนี้ก็ดอกหญ้าก็แพงขึ้นหน่อย แต่เราก็ยังทำอยู่ ดำเนินการอยู่เรื่อยๆ จ้ะ
อ๋อ แล้วเรื่องราคาล่ะ
ราคาเราก็ลดลงมานิดนึง การตลาดเขาก็ 60 เราก็ขาย 55 50 อย่างเงี้ยจ้ะ
ก็ได้
ขายได้ตลอดจ้ะ
ค่ะ แล้วก็ไปของตะหลิวว่าในเรื่องของไอ้ ทำแหนมเป็นไงบ้างคะ
ก็เราได้งบมาปี60 64
64
64เราก็ได้มาเราก็มาทำต่อยอดก็ขายดีอยู่ทุกวันนี้เราก็ทำขายอยู่
อ่า
แล้วก็ขายดีแต่ตอนนี้วัสดุมันแพง
อืม
คือหมูแพงเราก็ชะลอชะลอการทำอยู่แต่ก็ยังทำบ้างตลอดมา
อ่าก็เราก็ปรับได้ใช่ไหมคะ
เท่าที่ ปรับได้ค่ะ
อ่า แล้วก็ มีล่าสุดเลยนะคะเรื่องของปลากระชังบก เป็นปลาดุกนะคะแล้วว่าไงมั่ง
ตอนนี้กำลังขยายสายพันธุ์เพิ่มขึ้นนะคะ คือจะเลี้ยงปลาหมอเพิ่มแล้วก็จะปลาสลิด ตอนนี้ก็มีคนมาดูงานของเรา
อืม
แล้วค่ะ
ก็
ก็ไปได้ดีค่ะ
มีคนสนใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่าไงก็ปรับปรุงให้เป็นศูนย์เรียนรู้ให้ได้เลยเนาะ
ค่ะค่ะ
นี่อะค่ะก็ในการที่ปรับ หมายถึงว่าที่มีเป็นหนี้อยู่อะยังไงเราร่วมกันว่าให้เป็นหนี้เป็นศูนย์นะคะ ไม่ให้มีหนี้ค้างชำระค่ะ
มีเรื่องจะสอบถามค่ะ พอดีสมาชิกเขาสนใจที่จะสมัครเป็นสมาชิกเพิ่มค่ะผู้ใหญ่ แล้วก็
ได้
อยากสมัครเป็นสมาชิก แล้วก็ได้ยินจากคณะกรรมการขับเคลื่อนนะคะ เราเลยว่าจะขอกู้
อ๋ออย่างนี้ก็เดี๋ยวเข้าไปที่ ประธานที่ประธานสตรี
เดี๋ยวไปติดต่อแบบสอบถาม
ไปติดต่อที่ประธาน
ค่ะค่ะ
สตรีไปเข้าหมู่บ้านเข้าหมู่บ้าน
ค่ะงั้นป่าเราไปตามผู้ใหญ่ไปเลยละ
ไปรวม สวัสดีครับ เนี่ยผมได้ พาลูกบ้านมาลูกบ้านเขาอยาก มาเข้าโครงการของสตรี เราจะต้องทำยังไงบ้าง
คือตอนแรกอะนะก็สมัครเป็นสมาชิกก่อนเราจะเปิดรับสมัครตั้งแต่อายุ15 ปีขึ้นไปเนาะแล้วพอสมัครเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยเราก็จะมีเงินกองทุนเงินกองทุนเนี้ย ทางกรมก็จะให้มาเหมือนว่าสร้างอาชีพให้แก่สมาชิกก็คือให้เขียนโครงการมาเนี่ยว่าจะทำอาชีพอะไรก็คือโครงการละ200,000 บาท
ค่ะ
200,000 บาทเนี่ยก็คือจะเสียดอกเบี้ยคือร้อยละ 0.1% หรือ100,000เนี่ยก็จะเสียแค่100 บาทต่อหนึ่งปี
อืมค่ะ
แล้วก็ภายใน2 ปีก็ชำระเป็นงวดแล้วคืนให้หมดภายใน2 ปีเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมีเงินอุดหนุนเงินอุดหนุนก็คือเนี่ยที่กำลังทำเนี่ยคือเงินอุดหนุนของกองทุนบทบาทสตรีเนาะ
ค่ะนี่ก็เป็นเงินอุดหนุนของปี64ที่เราได้มาแล้วก็ได้มาทำต่อยอดทุกวันนี้ขายดีมากค่ะ
ทำเท่าไหร่ก็มี
ไม่พอขาย นะคะถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยค่ะ
ก็สวัสดีนะคะนี่เป็นการประชุมประจำเดือนรอบใหม่แล้วนะคะในคณะขับเคลื่อน ทำงานขับเคลื่อนพัฒนาบทบาทสตรีของเรานะคะ ใค มีข้อเสนออะไรไหมคะในแต่ละหมู่อะค่ะ
มีค่ะ
ว่าไงคะ
มีชาวบ้านที่หมู่เนี่ยอยากจะกู้เงินของกลุ่มสตรีนี้เป็นเงินหมุนเวียนเพื่อจะไปเลี้ยงควายเพราะตอนนี้เขาก็เลี้ยงควายอยู่แล้วแต่เราอยากรู้ขั้นตอน อยากรู้ขั้นตอนของการเสียดอกแล้วก็ข้อ ระบบการทำงานอะไรแบบเนี้ยว่า
แล้วเจ้าตัวเขามาไหมคะหรือว่าใครส่งตัวแทนใครมา
เขาส่งตัวแทนมาสอบถามก่อนค่ะแล้ววันนี้
อ๋อ
ได้เชิญผู้ใหญ่บ้านมาด้วยจ้ะ
อ๋ออ่าค่ะค่ะ
วันนี้ผู้ใหญ่มาด้วยใช่ไหม
มาด้วยค่ะ
อ๋อค่ะถ้าผู้ใหญ่มาเราจะได้มีการซักถามผู้ใหญ่เนาะว่าคน ที่มีรายชื่อที่ว่าทำโครงการที่ว่าอยากจะกู้เงินกองทุนตัวเนี้ยถ้าเกิดกู้ไปแล้วเนี่ยจะมีปัญหาอะไรไหมอะไรเงี้ยเราต้องถามในเบื้องต้นเนาะจากผู้นำชุมชนหรือผู้ใหญ่ เห็นว่ามีในหมู่บ้านผู้ใหญ่เนี่ยจะมีคนสนใจที่จะกู้กองทุนหมุนเวียนของกลุ่มสตรีเราการขอกู้เงินหมุนเวียนแล้วเนี่ยก็คือเราจะมีเงินกองทุนบทบาทสตรีเนี่ยก็เหมือนกับว่าโครงการหนึ่งอ่ะจะปล่อยให้กู้จำนวน200,000 บาทแล้วก็ดอกเบี้ย 0.1% เงิน200,000เนี่ยจะต้องชำระเป็นงวดงวดภายใน2 ปีต้องชำระคืนแต่ทางนี้และทางนั้นก็คือเหมือนแบบถ้า
ครับ
โครงการที่เขาเสนอมาเนี่ยเขาจะเลี้ยงกระบืออะไรอย่างเงี้ยแล้ว เขาบอกว่าเขาเลี้ยงอยู่แล้วเนี่ยเขาเลี้ยงจริงไหมคะ
เลี้ยงจริงครับ
อืม
เลี้ยงจริงครับตอนเนี้ย
เขาเลี้ยงจริงใช่มีสัญญาผูกพันกับกองทุนใดบ้างไหมในหมู่บ้านผู้ใหญ่
มีครับมีเขากู้เงินกขกจ
อืม แล้วการส่งการอะไรมีปัญหาไหมคะ
การส่งไม่มีปัญหาครับเพราะเงินกู้ไปไม่เยอะครับ
อืม ค่ะ
อ๋อ
ตามไปดูควายที่
แล้ว
แต่เรา
ผู้ใหญ่ได้เลย
ไป
อ๋อ
ครับ
ดูได้ใช่ไหม
เขาเลี้ยง
ได้ครับ
ไปชมได้ใช่ไหมคะ
เขาเลี้ยงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
เขาเลี้ยงอยู่แล้วอืม
เลี้ยงอยู่แล้วครับเดี๋ยวตามไปดูครับ
ได้ได้
ถ้างั้นก็ยังพิจารณาได้ง่ายหน่อยเนาะ
งั้นอ่ะ อ๋อ
กรรมการว่าไงมั้งคะ
พวกเราเห็นเป็นยังไงบ้าง
ผู้ทีมขับเคลื่อนว่าไงมั่ง
ก็ตามนั้นนะเนาะ อืม
คณะขับเคลื่อนก็เห็นดีด้วยเพราะว่าเขา ไป
เขาเลี้ยงจริงใช่ไหม
เลี้ยงจริงเขาเลี้ยงควายจริงอะไรอย่างเงี้ยเราก็สนับสนุนเขา
อืม อ๋อ
ของแต่ละหมู่บ้าน
อ๋อ
เราก็ต้องสนับสนุนเขาเพราะเราเป็นกลุ่มสตรี
อ๋อโอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ทราบข่าวจากผู้ใหญ่นะคะเห็นว่ามีความสนใจที่จะกู้กองทุนหมุนเวียนของพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะถามนิดนึงว่าได้สมัครเป็นสมาชิกแล้วหรือยัง
สมัครแล้วค่ะแล้วก็เริ่มออมหุ้นกันแล้วค่ะ
อ๋อ อ่า
เพราะว่าทราบมาจากคณะกรรมการว่าต้องมีการออมหุ้นกันนะคะ
อ่า
แล้วทุนเดิมของพวกเรามีการเลี้ยงควายอยู่แล้วและอยากต่อยอดที่จะเลี้ยงต่อค่ะ
อืม อ๋อในการที่เลี้ยงเนี่ยตอนที่เลี้ยงมาตั้งแต่แรกเลยเนี่ย
ค่ะ
เราเลี้ยงแล้วขายไปหรือว่าเลี้ยงยังไงคะ
เราเลี้ยงมาพออ้วนเราก็ขายไปค่ะ
อ๋อแล้ว
แต่เราอยากที่ว่าจะขยายสายพันธุ์คือเลี้ยงมาแล้วผสมเทียมอยากได้พัฒนาควายพันธุ์ควายไปเพิ่มนะคะ
อ๋อ อื มคือที่ผ่านมาก็เหมือนไม่มีปัญหาอ่า
พอ ใช่ไม่มีปัญหาคือพวกเราเลี้ยงจริงทำจริงกันนะคะ
แล้วก็เวลาเราเลี้ยงควายนี่เราต้องไปขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์ไหมคะ
แจ้งสิคะเราต้องขึ้นมีการขึ้นทะเบียนว่าเราเลี้ยงสัตว์ตรงนี้ทำ
อ๋ อ
ประกอบอาชีพการเกษตรกรของเราแล้วก็เลี้ยงสัตว์พร้อมด้วยอะค่ะเสริมด้วย
อ๋อก็นั่นแหละเนาะถ้าเกิดว่ามีความสนใจที่จะ กู้เงินกองทุน
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมันก็จะมีเราก็จะต้องมีการไปคุยกันเนาะว่ามันก็เราก็จะมีข้อแบบกำหนดในสัญญาเนาะว่าเราจะต้องไป ซักถามพูดคุยกันนะเนาะว่าเราจะต้องทำยังไงคือกองทุนเนี่ย200,000 บาทน่ะคือมันต้องส่งเป็นงวดเนาะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยก็ 0.1%เนี่ยคือให้ส่งเป็นงวดแต่ภายใน2 ปีอ่ะเราต้องส่งคืนเขาหมดนะ
ค่ะ
เราคิดว่าเรา
ไหวไหมไหว
ไหวเนาะ
ไหว
ไหม
เราคิดเรา
อยู่ค่ะเพราะว่าเราควายนี่2 เดือน3 เดือนก็อ้วนแล้วเราก็ดำเนินการขายได้ค่ะ
อืม
ก็มีนิดนึงก็คือตรงที่รวมกลุ่มกันขอให้เอาแบบ
อืม
มีสามัคคีกันข้างในคือแบบว่าเอาไว้ใจกันได้พูดง่ายๆเนาะ
อ่าใช่ ค่ะ
ก็คือเอาที่ทัวร์ของเราเนี่ยแล้วก็ ถ้าไงก็รวมกันเขียนโครงการแล้วมายื่นกับคณะกรรมการเรานะ
เราจะได้เสนอในคณะขับเคลื่อนเราได้
อ่า
มาพิจารณาแล้วก็เสนอไปที่คณะอนุเนาะ
อนุกรรมการ
ค่ะ
ไปกลั่นกรองอีกที
นะคะ
ค่ะ
นึงเนาะ
ค่ะ
อ่า
แต่อย่างนี้มันก็คงไม่ยากแล้วนะให้พวกเรานะ
ค่ะ เออใช่เพราะเลี้ยงอยู่แล้วมันก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ
ค่ะ
ยิ่งเราขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์แล้วเนี่ยเราก็
การเน้นการรวมกลุ่มแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะดู
นะคะ
ก็คือเช็คสมาชิกของเราว่าคนทุกคนที่ว่าเข้ารวมกลุ่มเรา
อ่าอ่า แล้วก็ออมช่วงนี้ก็ยังออมไปก่อนนะคะตอนที่โครงการเรายังไม่อนุมัติอะไรนะ
ยังออมไว้ค่ะ ค่ะ
อ่าค่ะ
แน่แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ในกลุ่มสตรีด้วยกันเนาะถ้าใครอยากจะกู้เงินกองทุนหมุนเวียน อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้มาพูดคุยกับคณะขับเคลื่อนของเราเนาะเราก็จะได้ทำโครงการให้เนาะ
ค่ะ
จ้าเพราะดอกเบี้ยมันถูก
หรือไม่ก็เชิญชวนเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิก
อ่า
ก็อายุตั้งแต่15 ปีขึ้นไปก็เอาเชิญชวนเข้ามาเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเรานะช่วยประชาสัมพันธ์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ก็มาในฐานะ คณะกรรมการขับเคลื่อนของพัฒนาสตรี บทบาท ของตำบลหนองกลางดงนะคะก็มาเยี่ยมชมมาพร้อมกับคณะอนุกรรมการแล้วก็ผู้นำของชุมชนหมู่บ้านนะคะก็เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้อนุมัติโครงการมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ก็ดีค่ะประสบความสำเร็จได้ควายเพิ่มขึ้นเราได้เงินทุนมาจากขององค์ทุนบทบาทสตรีของเราก็การค้าขายมันก็ดีค่ะเพราะว่าตลาดนัดโคกระบือมันเป็นของอำเภอเรา และก็ได้ผลความสำเร็จได้กำไรผลกำไรงอกงามขึ้นมาเราก็เพิ่มขึ้นซื้อจำนวนควายเพิ่มขึ้นนะคะ และต้องขอขอบคุณกองทุนบทบาทสตรีของเรานะคะที่ได้เงินทุนอุดหนุนหมุนเวียนมาให้กับสมาชิกกลุ่มสตรีในตำบลเราอะค่ะ
ทีมคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองกลางดงนะคะที่ประสบสำเร็จได้ในครั้งนี้นะคะก็มีการวางแผนมีการประชาสัมพันธ์นะคะมีการประเมินแล้วก็ออกตรวจเยี่ยม เป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่องนะคะจนทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของเป็นหนี้ศูนย์ไม่มีหนี้ตกค้างนะคะ แล้วเราจะเอาความสำเร็จอันเนี้ยไปขยายผล ในตำบลต่อไปนะคะ
ตรีตำบลหนองกลางดง